กาสนะคะ
อืม
พอดีเป็นเรื่องการปฏิบัตินะคะพอดีว่า
อืม
ให้รู้ลมละนันทีใช่ไหมคะแต่ว่า
เออ
บางทีรู้สึกว่าอยากจะใคร่ควรพิจารณาธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ คือน้ำหนักในการเห็นความสำคัญเนี่ย ถ้าจะเห็นความสำคัญของภพกับชาติ สูงสุดแล้วเนี่ย พอโยมคิดจะคิดใคร่ควรทำอะไรเนี่ย มันจะหมดราคาละ แต่ถ้ายังไม่หมดราคาเนี่ยแสดงว่าการเห็นความสำคัญของเรื่องภพชาติเนี่ย
อืม
มันยังไม่เต็มร้อย
ค่ะ
มันก็ยังคิดว่า คิดสักนิดน่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคิดสักนิดเนี่ยโอเคมันเป็นภาวะของสัตว์ส่วนใหญ่อยู่แล้ว ว่า สัตว์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ พระเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าเธอจะวิตกนะให้วิตกเรื่องอะไร คืออยากจะคิดเนี่ยให้คิดเรื่องอะไรใช่ ก็จะให้คิดเรื่อง นี้คือทุกข์นี้คือ เหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือ พิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาท นะ อันนี้คือเรื่องที่ให้เราวิตกวิจารณ์
ค่ะ ก็คือมันเหมือนเรารู้สึกว่าจิตน่ะอยากจะพิจารณาเราพยายามที่
นี่แหละตัณหาน่ะภวตัณหานั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละ
เราพยายามที่จะละนันทินะคะปล่อยให้เขาคิดแต่ว่ามารู้ลมก็ไม่ยอมมาเหมือนรู้สึกว่าไม่อยากมาก็ปล่อยให้คิดแต่ว่าดูว่าคิดไปถึงไหน
นั่นแหละมันหลอกแล้วนิดนึง
หลอกเลย
หลอก
<laughs> พอคิดเสร็จก็มารู้ลม เสร็จแล้วก็มันจะเงียบไปหมดเลย
แต่ก็ไม่เสียหายอะไรนะ
ค่ะ
คือถ้าหลุดแล้วเรายังหลุดอยู่ในกรอบเนี่ยเหมือนการเที่ยวไปในสติปัฏฐานสี่เธอเที่ยวได้สี่ที่เนี่ย กายเวทนาจิตธรรมเที่ยวไป บางทีมันก็เบื่อเนาะเที่ยวที่เดียวเบื่อเดี๋ยวก็ไปเที่ยวที่อื่นบ้างนะ
ค่ะใช่ <laughs> ใช่ ค่ะ
แต่อย่าเที่ยวไกล
อืม
พอเที่ยวไกลปุ๊บเดี๋ยวจะโดน ชาวประมงเอาฉมวกปักกระดองเต่ามานะ
ปักตัก ค่ะ ค่ะ ก็คืออยู่ในประมาณอย่างนี้ แล้วถ้ามันเหมือนแบบเงียบไปเลย แล้วก็เรารู้แค่ว่า จิตก็ไม่คิด แล้วมันก็นิ่งๆ
อืม
แต่เรารู้ว่ามันนิ่งๆอะค่ะ
อืม
เราก็คือแค่มองดูอย่างนั้น
นั่นน่ะเวลานิ่งๆแล้วเนี่ยเราก็ให้รู้ว่า ไอ้ที่นิ่งเนี่ยก็คือวิญญาณขันธ์ที่มันมารู้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะ แล้ววิญญาณขันธ์ตัวเนี้ย ก็ไม่ใช่ของเราอีก แล้วทีเนี้ยบางทีจะเริ่มงงแล้วเราคืออะไร มันหมดแล้วนี่หาไม่เจอแล้วนี่นะมาสุดแค่วิญญาณไอ้วิญญาณยังไม่ใช่เราอีก
ใช่
นะ แล้ว เราลองคิดต่อไปนะ ว่า ขนาดสุดแล้วเนี่ยคือวิญญาณแล้วเรารู้นิ่งๆอยู่เนี่ย แล้วเมื่อวิญญาณไม่ใช่เรา ไอ้คนที่รู้วิญญาณอยู่นี่ มันจะนิ่งขนาดไหน ใช่ไหม
ใช่มันเหมือนรู้สองรู้สามรู้หรือเปล่าคะอาจารย์หรือว่า
ไอ้รู้สองรู้สามรู้เนี่ยมันก็คือรู้เดียวคือวิญญาณนั่นแหละ
ค่ะ
นะ แต่รู้ที่เป็นนิพพานจะรู้เดียวคือหนึ่งเดียว คือได้แล้วไม่กลับละ
ค่ะ
แต่ถ้ายังกลับไปกลับมาเนี่ยยังวิญญาณทั้งนั้นน่ะ มันก็จะหลอกเรา
แล้วเราจะ คือเราอ่ะ จะวางจิตยังไงหรือจะเป็นยังไง
ก็วางจิตแค่อยู่อารมณ์อันเดียว คือสมถะวิปัสสนาเราก็ทำสองอย่างแค่นี้ ที่พระศาสดาบอกนี่คือกิจสองอย่างที่เธอทำสมถะวิปัสสนา
อืม ค่ะ
สมถะก็คือเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวกายคตาสติหรืออานาปานสติ ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
วิปัสสนาเวลาจิตที่อยู่กับอารมณ์อันเดียวแล้วเนี่ยจิตไม่ได้ถาวรเนี่ย
ค่ะ
ที่สุดก็ต้องดับ ก่อนดับก็จางคลายและดับ พอดับปุ๊บเนี่ย สัตว์ ผู้ที่ยังมีความพอใจในวิญญาณอยู่ วิญญาณดวงที่เคยรู้ลมเนี่ยดับไปแล้ว สัตว์ก็จะยึดวิญญาณดวงใหม่ นะ ทีนี้วิญญาณดวงใหม่เนี่ย จะมารู้ลมเหมือนเดิมหรือจะไปรู้อารมณ์ใหม่
คิด
นะ
จะไปรู้คิด
ถ้าไปรู้อารมณ์ใหม่ก็คิด สัตว์ก็รู้สึกว่าฉันคิดได้ และกระบวนการตรงนี้มันแค่แวบเดียวขณะที่เรารู้สึกหลุดไปคิดเนี่ย มันเร็วมาก
เราก็ตาม ดับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็ผู้เจ้าก็เลยสั่งว่าอย่าลืมลมหายใจ
ค่ะ
นะสติสัมโพชฌงค์เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง
ค่ะ
ถ้าเราใช้อุเบกขาก็อย่าลืมอุเบกขาใช้ลมก็อย่าลืมลม ทีนี้พอมันคิดปุ๊บเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราลืมลมแล้ว เราก็ต้องทิ้งลมแล้วก็กลับมารู้ลมนะอย่างนี้
ค่ะสาธุค่ะ